สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน รายการ Art of Feng Shui ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ จากคำถามที่ถามเข้ามาว่า ถ้าหากหิ้งพระจะต้องตั้งอยู่บริเวณบันไดทางขึ้นลง เวลาเดินขึ้นหรือเดินลง จะเป็นการเหยียบย่ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาหรือไม่นะครับสำหรับตำแหน่งการตั้งหิ้งพระ หรือตั้งองค์เทวรูปต่างๆ ที่เรามีความเคารพและศรัทธา ก็จะเป็นตำแหน่งที่เป็นจุดศูนย์รวมและเป็นตัวแทน เพื่อให้เราแสดงถึงความศรัทธาและความเคารพต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตามแต่ที่เราจะมีความเคารพนะครับ และสำหรับการที่ท่านได้เดินขึ้นหรือเดินลงบันไดบ้าน แล้วท่านมีความวิตกกังวลว่าจะเป็นการเหยียบย่ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ท่านเคารพหรือไม่ ผมขอตอบในลักษณะนี้นะครับ ให้ท่านลองนึกย้อนไปถึงคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นะครับ ที่ท่านได้สั่งสอนเอาไว้ว่า ให้เราหลุดพ้นจากความยึดติดทั้งมวล และให้ยึดถือเจตนาที่เรากระทำออกไปด้วยทางกาย ทางวาจา และทางใจเป็นที่ตั้งอยู่บนความดีนะครับ โดยให้ท่านระลึกเสมอว่าท่านมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะอยู่แล้ว ท่านก็จะต้องปล่อยวางความรู้สึกที่เกิดจากจิตหรือความคิดของท่านปรุงแต่งว่าการเดินขึ้นหรือเดินลงบันไดเป็นการเหยียบย่ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเจตนาลึกๆของท่าน ท่านได้ตั้งหิ้งขึ้นมาก็เพื่อแสดงความเคารพด้วยกายวาจาใจ ซึ่งเป็นหลักที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ และท่านลองนึกดูนะครับ ถ้าหากเป็นคอนโดมิเนียมหรืออพาร์ตเมนต์ การที่ตั้งหิ้งขึ้นมา ท่านก็ไม่สามารถทราบได้หรอกครับว่าบริเวณชั้นบนจะมีใครเดินข้ามไปข้ามมาบริเวณหิ้งของท่านหรือไม่นะครับ ก็ขอให้ท่านระลึกถึงเจตนาที่ท่านได้ตั้งหิ้งขึ้นมาด้วยความเคารพและศรัทธา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ท่านเคารพ ก็จะรับรู้ได้ในเจตนาที่ดีของท่านนะครับ